คิดอะไรอยู่
คิดว่ามื้อเย็นเนี่ยฉันควรจะกินอะไรดีนะสิ
คำถามคลาสสิกเลยนะเนี่ย
ปราจีเกิดอะไรขึ้นที่ปาร์ตี้ดิวาลีบ้านคุณเมระเหรอ นี่แม่ถามอยู่นะตอบแม่ทีสิ
ฉันกำลังคิดว่าชายที่ชื่อซันจูนั้นทำภาพพจน์ปาจีเสีย
จะแน่ใจได้ไงเราไม่มีหลักฐาน
ลูกได้คุยกับซันจูมั่งหรือเปล่า
แม่คะซันจูไม่ใช่คนไม่ดีนะคะ เขาเพิ่งจะเสียแม่ของเขาไปนะคะ ความปรารถนาสุดท้ายของแม่ของเขาก็คือ ให้เขามาขอโทษหนู เขาบอกว่าเขาจากบ้านมาก็เพื่อขอให้หนูยกโทษให้เขา เขาเสียใจที่เคยทำไม่ดีกับหนูนะคะ เขาทำเพื่อแม่ของเขาเท่านั้นนะ
ใครเป็นคนบอกลูกว่าแม่ของเขาน่ะตายแล้ว แม่ของเขาเพิ่งลงเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเอง
ซันจูนั่นจะเป็นเพื่อนปาจีได้ไงในเมื่อเขาอุตส่าห์ออกจากบ้านนาแสนไกลมาเพื่อเอาคืนปาจี
นายยังแน่ใจไม่ได้เราไม่มีหลักฐาน ใครกันแน่ที่เป็นสาเหตุที่รันบีติดคุก
ฉันช่วยเขาออกมาได้แน่นะ ไม่ต้องกังวล
คนที่บอกหนูว่าแม่ของเขาตายแล้วก็คือเขานั่นแหละค่ะแม่ หนูจะถามได้ยังไงว่ามันจริงหรือว่าหลอกเนี่ย คนส่วนมากคงจะ ไม่เอาแม่ตัวเองมาล้อเล่นหรอกค่ะ มันมีด้วยเหรอคะคนแบบนั้น มันไม่มีหรอกค่ะแม่
ใช่ว่าทุกคนจะเหมือนลูก บ่อยครั้งไปที่ใครๆไม่ใช่อย่างที่เราเห็น ใครๆก็โกหกกันได้ทั้งนั้น แม่จะโทรบอกผู้นำหมู่บ้านให้ช่วยคุยกับซันจูหน่อยนะ โทษทีนะแม่ขอยืมมือถือหน่อยสิ แม่คงลืมเอาไว้ที่บ้านน่ะ คงจะลืมตอนที่รีบมากๆเลยนะ ขอยืมหน่อยสิลูก
ต้องทำอะไรสักอย่างฉันจะโทรถามปราจีว่าเคยมีประสบการณ์ไม่ดีกับซันจูหรือเปล่า
ก็ดี ไม่รับเหรอ
สายไม่ว่าง
นั่นไง
คุณเมระครับ เอกสารพร้อมแล้วครับ ไปกันเถอะครับ
ไม่มีใครรับสายเลย ขอโทษนะคะ เรารอนานแล้ว เราพบรันบีได้หรือยังอะ
เชิญครับ
มา
แม่คะ แม่ไปคนเดียวเถอะนะคะ
ไม่อยากพบรันบีเหรอ
เจอกันทีไรเราเถียงกันตลอดเลย หนูไม่อยากทำให้เขาว้าวุ่นใจ หนูทำเขาซวยมามากพอแล้วนะคะ หนูไม่อยากไป
รันบีเขาติดคุกก็เพื่อลูกนะ ลูกอยากเจอเขา แต่ว่าไม่อยากทำให้เขาว้าวุ่นใจ แม่ก็เข้าใจได้ งั้นก็ไม่เป็นไรแล้วละจ้ะ งั้นก็ดีแล้ว ไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปจ้ะ
อะไรของแม่เนี่ย บอกจะพูดง่าย ก็พูดง่ายซะงั้นน่ะ ไม่เป็นไรดีแล้ว แล้วมันดีตรงไหน เฮ้ยไม่เข้าใจจริงๆ เฮ้ย
คุณครับ คุณมีเวลา5 นาทีดังนั้นรีบหน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคุณน้า
นายไม่น่ามีเรื่องเลย ไม่ใช่แค่พูด แต่นายลงมือทำ นายทำทำไม
คุณน้าครับก็คือว่าเขา
ฉันไม่ได้อยากรู้รายละเอียดนะ ฉันอยากรู้ว่ามันสำคัญ ถึงขั้นไม่คิดถึงครอบครัวของตัวเองเลยเหรอ ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับนายล่ะ นายยังไม่เป็นผู้ใหญ่พอที่จะเข้าใจความรู้สึกของครอบครัวนายนะ รู้บ้างไหม นายแค่แซงว่าตัวเองโต จากนั้นก็ทำเรื่องงี่เง่า ฉันเห็นมาเยอะแล้วนะ พวกที่โตแต่ตัวน่ะ ขนาดฉันยังรู้สึกแย่เลย ที่ต้องมาเห็นนายติดคุกแบบนี้เนี่ย แล้วครอบครัวนายล่ะ พวกเขาคงรู้สึกแย่กว่าฉันไม่รู้กี่เท่าแน่ ฉันรู้ว่านายทำเพื่อลูกสาวของฉัน แต่ว่าพวกเขาไม่รู้นี่ ฉันตวาดนายแต่อีกใจก็ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณสำหรับทุกเรื่องที่นายทำนะ นายช่วยลูกสาวฉันทุกอย่าง แต่ว่ารู้อะไรไหม เราไม่จำเป็นจะต้องลองทุกอย่างก็รู้ได้ว่าอะไรดีไม่ดี ฉันไหว้ขอบคุณจากใจเลย ทุกคนช่วยเราเสมอถ้าเราขอดังนั้นแล้ว เมื่อมีปัญหาอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะ รันบี นายห่วงทั้งภาพพจน์และก็ความปลอดภัยของปราจียิ่งกว่าตัวเองอีก ฉันอยากขอบคุณจริงๆ อยากขอบคุณให้มันมากกว่านี้ ฉันไม่รู้ว่าจะต้องขอบคุณนายยังไงที่นายต้องมาติดคุก
ไม่ครับคุณน้าอย่าพูดแบบนั้นครับ ผมหมายถึงว่าผมไม่ได้ทำแบบนั้นเพื่อคุณน้านะครับดังนั้นขอร้องไม่ต้องขอบคุณอะไรผมอีกนะ
นายทำคะแนนสินะเนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้นครับแล้วก็ไม่ใช่แคร์ปราจีด้วยต่อให้เป็นคนที่ผมไม่รู้จักผมก็พร้อมจะช่วยนะ ผมทำเพื่อตัวเองต่างหากล่ะ ผมไม่ยอมให้ใครก็ตามพูดไม่ดีถึงปราจี แล้วส่วนนี้ก็แค่อยู่ผิดที่ผิดเวลาก็แค่นั้นเอง บอกตามตรงนะครับผมแค่หาที่ระบายอารมณ์มันไม่ใช่ความผิดของปราจีเลยสักนิดเดียว ใครดีมาผมก็ดีตอบร้ายมาก็ร้ายตอบจะได้ไม่มีบุญคุณความแค้นต่อกันยังไงล่ะครับ แค่นั้นเอง
นายยืนหยัดเพื่อปราจีตั้งแต่ตอนปาร์ตี้ดิวาลีแล้ว ฉันขอบคุณแทนลูกสาวฉันด้วย ปราจีไม่เคยมีใครนอกจากนายเลยนะ นายอยู่ตรงนั้นกับเธอทุกเมื่อที่เธอต้องการนายนะ นายไม่รู้ว่านายสำคัญกับฉันมากแค่ไหน
ผมรู้จักคุณน้าดีคุณน้าน่ะ เป็นผู้หญิงที่สวยมากๆเลย สวยจริงๆนะครับ เชื่อผมสิ ผมไม่ได้โกหกนะ มีแค่ตอนร้องไห้นี่แหละที่ไม่สวย ถ้าผมมีผ้าเช็ดหน้าคงเช็ดน้ำตาให้แล้ว งั้นใช้สารีเช็ดไปก่อนแล้วกันนะ
ไม่ ฉันมีผ้าเช็ดหน้านะ
งั้นได้โปรดหยุดร้องนะครับ อันนี้ <laughs> นั่นเหมือนของนายใหญ่ผมเลยอะ
ก็ของเขานั่นแหละ ฉันยังไม่ได้คืนเขาเลย
ถ้างั้นผมว่าดีแล้วล่ะครับที่ยังไม่คืนน่ะว่าไหมครับ
<laughs> เป็นเด็กดีนะนายนี่น่ารักจริงๆเลย
คุณน้าชอบผมงั้นเหรอ งั้นบอกผมที <coughs> ว่าจะยังชอบผมไหมถ้าหากว่าผมกับลูกสาวของคุณน้าจะ ไม่มีอะไรครับไม่มี
ไม่มีได้ไงก็นายพูดถึงลูกสาวฉันบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่มีอะไรจริงๆครับ เรื่องนั้นไว้พูดวันหลังก็ได้นะ
ก็ได้จ้ะ ฉันเสียใจจริงๆนะดูแลตัวเองด้วยล่ะหวังว่าจะออกมาไวๆ
คุณน้าพูดแบบนี้ไม่มีอะไรหยุดผมได้แน่เลย
ฉันรู้ว่านายจะพูดอะไรไว้นายกล้ากว่านี้ค่อยมาถามนะถึงตอนนั้น ฉันคงจะตอบว่าใช่
นี่คุณน้ารู้ทุกอย่างเลยเหรอเนี่ย ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆรู้ได้ยังไงกันนะ นี่ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยก็เข้าใจทุกอย่างซะแล้ว ฮะ
บอกเขาด้วยนะครับเขามาจากครอบครัวที่ดีอย่างนี้ไม่ควรจะต้องมาอยู่ในคุกอย่างนั้น
ก็แต่คุณเชื่อเขาว่ามันจะครอบครัวที่ดีแล้วคุณจับเขามาทำไมเหรอถ้าคุณเชื่อเขาว่าเขาเป็นคนดีทำไมถึงไม่ปล่อยเขาไปเล่า
นี่นายจะบ้าเหรอเขาจะปล่อยได้ไงดีไม่ดีไม่สำคัญเท่ากับว่าใครเป็นคนที่แจ้งความลูกนักการเมืองใช่ไหมฮะครับเห็นมะ ทีนี้เข้าใจหรือยังลองไปเรื่องการเมืองก็ ความจริงไม่ใช่สิ่งสำคัญหรอกนะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณเมราคือผมไม่อยากให้คุณอยู่ฝ่ายตรงข้ามก็จริงแต่คุณไม่จำเป็นต้องมาเข้าข้างผมหรอกนะมีคนบริสุทธิ์ตั้งเยอะที่ติดคุกและนั่นนำไปสู่ประวัติการก่ออาชญากรรม ถึงตรงนั้น ต่อให้เป็นคนดีแค่ไหนความจริงยังไงคุณก็ไม่ต้องสอบสวนเพราะไม่มีใครสนใจเด็กมหาลัยตีกันทั้งที่เป็นเพื่อนกันไม่ใหญ่เท่าเรื่องลูกนักการเมืองหมิ่นประมาทด้อยค่าคุกคามเพศผู้หญิงซึ่งควรเป็นคดีมากกว่า คุณเองก็รู้มาตรา 498 แต่คุณก็ยังขังรันบี เฮ้ยผมไม่ควรพูดนะ แต่ว่าขอถามหน่อยถ้าเกิดว่า ท่านนิก เขาทำแบบเดียวกับภรรยาคุณน้องสาวหรือว่าลูกคุณแล้วคุณจะทำยังไงเหรอฮะ คุณจะฟังนิกไหมหรือว่าสมาชิกในครอบครัวของตัวเองคุณว่ายังไงล่ะ ไม่ต้องตอบก็ได้นะแต่ตอบใจตัวเองซะโอเค
โอ้ สารวัตร
ผมไม่เคยผิดแต่ถ้าผมผิดผมก็ยอมรับแต่ตอนนี้ผมไม่ผิดแล้วคนผิดเป็นใครคุณไงล่ะคุณนั่นละคนผิด
รันบียังไม่รอดเลยไงพูดจาแบบนี้เนี่ย สารวัตรช่วยรวบรัดตัดความทีเถอะนะเขางานยุ่งนะครับ
เชิญพบคุณรันบี
นี่ฟังนะมากับฉัน มาเถอะ
ไม่อะมาให้ฉันงานยุ่ง
มากับฉันก่อนเถอะนะ มานี่เป็นอะไรของนาย
ไม่เอา
กวนประสาทเขาทำไม เดี๋ยวข้อหาก็เพิ่มหรอกนะนายไม่ได้ดูสถานการณ์บ้านเมืองโลกมั่งเลยหรือไงเนี่ยฮะ ว่าเราเสียเปรียบอยู่เร็ว
ดูสิเขาออกมาเรียกร้องปล่อยตัวแกนนำและแนวร่วมคนไม่ฟังใครนั่นแหละผิดและนายนั่นแหละคนนั้นน่ะ นายเนี่ยคนคนนั้นเลย
คุณรันบีกลับบ้านได้เลยครับ
คุณทนายเรื่องค่าใช้จ่ายพรุ่งนี้ที่ออฟฟิศเดี๋ยวผมจัดการให้นะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมโทรไปนะครับขอบคุณครับ
โอเค ไปเถอะ ไปเถอะ
ขอโทษนะคะคุณสารวัตรแม่บอกให้ฉันมาพบคุณนะคะเราจะมาประกันตัวรันบีโคลีแต่ว่าทนายของเราเขายังอยู่ระหว่างการเดินทางนะคะ
บอกแม่คุณได้เลยนะคุณรันบีกลับบ้านไปแล้วนะครับ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ ต้องรีบบอกแม่แล้ว ว่าแต่ใครช่วยเขาล่ะเอ้า
เอ้าหายไปไหนแล้ว
หาใครอยู่ครับ
ลูกสาวฉันค่ะที่ใส่ชุดสีเหลืองเมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้
เธอออกไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่คะ แม่คะคือว่ารันบีเขาคือ เบอร์ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านคะค่ะฉันปราเกียร์นะคะคือว่า ค่ะ
ขอบคุณนะ
ยินดีครับ โอเคนะ ไปนะรันบีขอบคุณครับ
เขาต้องเซ็นเอกสาร
ให้ไวเลย
ครับพ่อ
คุณคะ
ไม่ต้องพูดอะไรนะฉันรู้เกิดอะไรขึ้นและรู้ว่าใครเป็นต้นเหตุด้วยเธอกับซันจูน่ะเป็นเพื่อนกันมาก่อนหรือเปล่า ตอบคำถามฉันข้อนี้
เราไม่ใช่เพื่อนกันค่ะที่จริงแล้วฉันออกจะเกลียดเขาด้วยซ้ำเขาทำตัวลุ่มล่ามกับฉันและนั่นคือสาเหตุที่ฉันตบหน้าเขานะคะ เขาก็เลยเข้าเมืองมาเพื่อที่จะขอโทษฉันก็แค่นั้นเอง
ซันจูต้องรับผิดชอบนะดังนั้นอยู่ให้ห่างจากเขาฉันจะลงโทษในสิ่งที่เขาทำ เขาน่ะทำผิดไป
คุณแน่ใจได้ยังไงคะว่าเขามีส่วนในทุกๆเรื่อง
นี่ฉันโตแล้วแต่เธอยังอ่อนต่อโลกอยู่
แม่ของฉันก็พูดกับฉันประมาณนี้เหมือนกันเลยล่ะค่ะ
ก็แน่ละ ก็แม่เธอน่ะเป็นแม่คนแล้วส่วนฉันก็เป็นพ่อคน เมื่อเป็นเรื่องของลูกๆพ่อแม่ก็ยิ่งเป็นห่วงแม่เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวซึ่งมันยากสมัยนี้ แม่เธอเป็นคนดีนะฉันดูออก เธอควรจะ รู้สึกขอบคุณนะ ขอบคุณแม่
กุญแจรถอยู่ที่นายเหรอ
อ๋ออยู่ที่ฉัน
ปราจี เชื่อว่าคงมีคนแค้นเธอมากพอที่จะทำแบบนี้ได้ ระวังตัวด้วย
ดูแลตัวเองดีๆอย่าให้ซานต้าลงมาทางปล่องไฟ
บ้านฉันไม่มีปล่องไฟค่ะ
ฉันจะจ้างนักสืบเรื่องนี้เอง แล้วก็ จะเจอที่อยู่เขาในไม่ช้าหรอก เขาว่าหลายคนมีส่วนร่วมดังนั้นทุกคนจะต้องโดนแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ ใครที่พยายามทำลายภาพพจน์ทำร้ายร่างกายจิตใจเธอ รับรองฉันไม่ปล่อยหรอกไม่ปล่อยไปง่ายๆแน่ไม่ต้องห่วงเธอต้องปลอดภัย อ๋อนักสืบโทรมาพอดีเลย
ไปเถอะ
โอเคนะฮัลโหล
ซันจู คนที่ทำแบบนั้นคือพวกซันจู
ขอล่ะทำไมทุกคนต้องโทษเขาในเมื่อคลิปคือคนอื่น
ฉันถึงใช้คำว่าพวกซันจูไงเห็นได้ชัด ว่าเป็นคลิปที่คนอื่นทำขึ้นมาแต่ไม่ต้องห่วงนะใครทำก็ต้องชดใช้ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะแก้ปัญหาทุกอย่างของเธอ โอเค
รันบี
นี่ปรวีช่วยพูดดีๆหน่อยจะกรีดร้องทำไมเนี่ยเดี๋ยวใครก็มาได้ยินพอดีหรอกนะลูกคุณอยู่ในมือผมแล้วคุณยังไม่โอเคอีกเหรอ ช่วยวางหูสักทีได้ไหมเดี๋ยวผมจัดการเองไม่ต้องห่วง
พ่อครับพ่อคุยกับใครอะ
แม่แกไงล่ะ
ว่าไงนะ
แกทำให้ชีวิตฉันต้องขมขื่น ฉันคิดว่าแม่แกจะเลิกตวาดแกตอนโตที่ไหนได้หนักกว่าเดิมซะอีกเธอบอกให้รีบกลับบ้านไม่ใช่เพราะอยากเจอแกอยากจะตวาดฉันต่างหากแล้ว ดูเหมือนว่าการมาสถานีตำรวจจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว กลับให้ไวเลยแม่แกโทรมาจิกฉันแรงไม่ตกเลยเป็นนกหรือว่าเป็นไก่กันแน่เนี่ยจิกเก่งเป็นบ้า
คุณคะ ขอโทษที่ฉันบังเอิญได้ยินนะคะ แค่อยากจะบอกว่าจริงๆฉันคือตัวต้นเหตุรันบีติดคุกก็เพราะฉันและฉันก็รู้สึกผิดฉันขอโทษจริงๆนะคะคุณ
ช่างมันเถอะนะ ฉันกับภรรยาฉันเถียงกันตลอดอยู่แล้วเธอมักหาเรื่องให้บ่นได้ตลอดเวลาสงสัยจะเหงาไม่มีเพื่อนคุยซึ่งก็ไม่แปลกหรอกนะ ต่อไปก็ดูแลตัวเองด้วยนะ บายซี่ขึ้นรถบอกแล้วว่าให้ไวแม่แกเป็นห่วงจะเป็นบ้าอยู่แล้วไปเร็วไปเร็ว
แม่คะรันบีออกมาแล้วค่ะ
แล้วเขาอยู่ไหนอะ
พ่อเขารีบพาเขากลับไปที่บ้านนะคะเพราะว่าแม่ของเขากำลังโมโหนะเพราะฉะนั้นพวกเขาก็เลยจะต้องรีบกลับนะคะ
อ๋อ เขาทำถูกแล้วล่ะนะเขาควรไปให้แม่เขาเห็น
ว่าแต่ผู้ใหญ่บ้านล่ะคะเขาว่ายังไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกแม่ซันจูยังไม่ตาย
นี่อาบีทำอะไรเล่าสังเคราะห์แสงอยู่หรือไงหดหัวเข้ามาเรารีบพาฉันไปส่งที่บ้านเดี๋ยวนี้เลยเร็วสิ
กลับกัน
ไปเถอะ
อาบี รันบีอยู่ที่ไหนแล้วคะ
เป็นความผิดของวิกรมนะระหว่างทางกลับบ้านนะ
พอฉันกะแล้วเชียวมันเป็นความผิดของวิกรมเสมอแล้วก็ต้องรับผิดชอบอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นดูเขาสิคะบอกจะพารันบีกลับมาแต่กลับหายหน้ากันไปทั้งพ่อทั้งลูกเลยแล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงล่ะ
นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะ
พอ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 เขาจะต้องตำหนิรันบีอยู่ตลอดทางจนรันบีเนี่ยรู้สึกแย่เข้าไปกันใหญ่แน่เลยนะคะและนั่นก็คือเหตุผลที่รันบีอาจจะไม่ยอมกลับมาบ้านแต่ไปกบดานอยู่บ้านเพื่อนแทนหรือว่าวิกรมไปพูดอะไรไม่เข้าหูสารวัตรหรือเปล่าเขาต้องจับรันบีเข้าคุกอีกรอบแง่ๆเลยนะคะ
นี่ผิดแล้วปาลวินี่ฟังคนอื่นก่อนได้ไหม
ฉันกลายเป็นคนผิดเหรอผู้ชายน่ะก็เหมือนกันหมดจริงๆเข้าข้างกันเข้าไปสรุปตอนนี้ว่ารันบีน่ะอยู่ที่ไหนบ้านเพื่อนหรือว่าในคุกตอบมาให้หมด
ฟังคนอื่นก่อนให้ฉันพูดบ้างสิ
นี่ฉันกลายเป็นคนผิดเหรอจริงเหรอเนี่ยไม่ใช่ความผิดของวิกรมอย่างนั้นเหรอคะฮะคุณน่ะกำลังพารันบีกลับบ้านแต่ว่าเขาไม่มาก็เพราะวิกรมน่ะตวาดเขา
โอ้ย ใจเย็นก่อนฟังฉันก่อนได้ไหม
นี่หมายความว่าอย่างไงฮะหมายความว่าฉันไม่ยอมให้คุณพูดงั้นสิ
กำลังจะบอกว่ารันบีกับวิกรมมันนั่นแล้วไง
ฮะ เฮ้ยแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกล่ะอาบีหมออ้ำอึ้งอะไรอยู่ล่ะเนี่ย รันบีเป็นยังไงบ้างลูกลูกโอเคหรือเปล่าฮะ
เห็นแล้วล่ะสินั่นละสิ่งที่เธอทำกับฉันเนอะไม่ฟังใครแล้วก็ไม่ปล่อยให้ใครพูด
เป็นความผิดของวิกรม คือระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยเขาจอดรถชิดไปหน่อยประตูฝั่งรันบีก็เลยเปิดไม่ได้ต้องถอยให้เข้าที่ผมก็เลยมาถึงก่อนก็แค่นั้นเอง หัดฟังคนอื่นบ้าง
นี่ปลวิผมต้องการช่วงเวลาที่ได้กอดลูกแน่นๆนานๆซึ่งคุณไม่ให้ผมสักที แล้วเป็นไงเล่ากะว่าไม่มีผิด และผมก็ไม่ได้สิทธิ์นั้นจนได้
แม่น่ารักจริงพ่อแม่แย่งลูกกันใช่ไหมเนี่ย
พ่อครับพ่อ
ไม่ต้องเลยนะเราน่ะเพิ่งจะกลับถึงบ้านแล้วจะออกไปไหนอีกล่ะแม่ไม่ปลื้มนะแบบนี้นะแม่จะขังลูกไม่ให้ออกไปไหนอีก
ผมไม่ได้จะ นี่แม่ ครับแม่ไม่เข้าใจอ่ะผมมีเรื่องสำคัญต้องรีบไปทำนะแม่ขอร้องล่ะ
ดันบี นี่หมายความว่าแม่ไม่สำคัญเหรอฮะ
แม่พยายามเข้าใจหน่อยสิมันสำคัญมากเลยนะแม่
รันบีไม่ต้องขอฉันช่วยอะไรแกไม่ได้หรอกขอโทษด้วย
นี่จะขังผมจริงเหรอ
ก็ใช่นะสิ
ไม่เอานะแม่โถ่เอ้ยแม่
อยู่ไปเลยเป็นเด็กดีนะ
ไม่เอานะ
อย่าลืมแล้วว่านายแสบแค่ไหน
ฉันรักแม่ฉันแต่ฉันก็รักนายใหญ่เหมือนกัน ฉันมันแสบ ฉันต้องหาแกให้เจอซันจู เขาทำให้ปราจีกับแม่ฉันร้องไห้ ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ ขอบคุณครับนายใหญ่ที่บอกว่าผมแสบแค่ไหน ฮึบ Let's go let's go let's go let's go
รันมีรันมีรันมี
เกิดอะไรขึ้นเหรอมีอะไรเหรอเรีย
ฉันกำลังตามหานายอยู่พอดีเลยอะ พ่อบอกว่านายกลับบ้านแล้วฉันก็เลย
ใช่แต่ไว้คุยทีหลังได้ไหมฉันมีเรื่องสำคัญต้องทำและไม่มีเวลาแล้วฉันจะไปแล้ว
แล้วนี่นายจะไปไหน
ฉันจะไปตามหาซันจูแล้วถามทำไมเนี่ย
ตามหาซันจูเหรอ
ใช่ไงก็เพราะว่า
แล้วทำไมต้องออกตามหานี่นายจะบ้าเหรอไปยังไม่มีจุดหมายเนี่ยนะ
แล้วเธอรู้เหรอว่าเขาอยู่ไหนอะฮะ
ฉันน่ะเหรอ
ก็ใช่นะสิแน่นอนเธอไม่รู้ดังนั้นฟังฉันให้ดีนะถ้าเจอพ่อแม่ฉันห้ามบอกเด็ดขาดห้ามบอกเขาว่าเราเจอกันนะโอเคเพราะว่าแม่ล็อกฉันจากด้านนอกแต่ว่าฉันเนี่ยโดดหน้าต่างออกมาอย่าลืมที่ฉันบอกล่ะว่าเราไม่เคยเจอกันขอบคุณมากนะไว้คุยกันโอเค แล้วเจอกัน
แต่ว่ารัน
นี่จะมาขวางทำไมเล่าลงไปสิ
มีฟังฉันก่อนสิฟังฉันสักครั้งหนึ่งได้ไหม
ลงไปก่อน อะไรอีกเล่าไว้คุยกันนะ
ฟังฉันบ้างสิแต่ว่ารันมี
ขอโทษจริงๆขอโทษขอย้ำเลยนะถ้าเจอพ่อแม่ฉันอย่าบอกเขาว่าเราเจอกันนะบายไว้คุยกัน
แต่รันมีฟังฉันก่อนสิฟังฉันสักครั้งหนึ่งได้ไหมนี่มันเรื่องสำคัญนะ นายหาซันจูไม่เจอหรอกรันบีทำไม นายไม่ยอมฟังฉันบ้างเลยนะ ยอมหนีแม่ไปโดยไม่บอกอะไรเพื่อใครอ่ะเพื่อปราจีอย่างนั้นน่ะเหรอบ้าที่สุดเลย
นี่ใครหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเหรอ
ซันจู
นี่ไม่ใช่ซันจู
ฉันรู้ ฉันส่งที่อยู่ซันจูให้นายไปแล้วผู้ชายในรูปนี้ชื่อยุบวี ยุบราชอหันซันจูเป็นคนที่สั่งให้นายคนนี้ทำคลิปเฉาขึ้นมา
แล้วผู้หญิงล่ะ
มีผู้หญิงสองคนที่เกี่ยวข้องแต่ฉันยังไม่ได้ร่องรอยอะไร ฉันแค่ยังไม่ชัวร์แต่ต่อให้ชัวร์ฉันก็ไม่สามารถให้รายละเอียดอะไรนายได้ แต่ฉันจะพบความจริงในไม่ช้าขอเวลาอีกสักหน่อยเถอะนะ ถึงตอนนั้นฉันจะให้รายละเอียดนายหมดแน่ไม่ต้องห่วง
ขอบใจโจเซฟทำงานได้ไวดีมาก
ขอบคุณ
เดี๋ยวก่อนนะ
นายใหญ่นี่ ฮัลโหล
อยู่ที่ห้องหรือเปล่า
ผมปีนหน้าต่างออกมาแล้วครับ
ฟังนะรู้จักผู้ชายที่ชื่อยุวียุวราชชอฮันไหม
ยุวราชชอฮัน ยุวีเหรออ๋อเด็กที่มหาลัยครับไม่ใช่เพื่อนผมหรอกเขาระห่ามเกินไปถามถึงเขามีอะไรงั้นเหรอ
เขาเป็นหนึ่งในคนที่ทำคลิปเฉาปราจีผู้เกี่ยวข้องอีกสองคนเป็นผู้หญิงยังไม่รู้ว่าใคร แต่จะรู้ในไม่ช้าถ้าเกิดหลักฐานแน่นพอฉันจะไม่ปล่อยไว้แม้แต่คนเดียวทุกคนที่ทำเรื่องนี้ จะต้องรับโทษ
ใช่ครับ ผมเห็นด้วย
ดี